เขารักคุณจริงๆหรือเพียงแค่หวงก้าง จากคำถามนี้นะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ช็อตตอบคำถามนี้กันค่ะว่า เขารัก และคุณสำคัญที่สุด หรือเพียงแค่หวงก้างไม่อยากให้ใครงาบคุณไปกินแค่นั้นเอง เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ไพ่จะตอบยังไงนะคะ ใบแรกเลยไพ่มันขึ้น The Sun ขอขยาย The Sun หน่อยค่ะมันคืออะไรเอ่ย คือณเวลาเนี้ย ตัวคุณน่ะน่าจะอยู่ใน part ที่ โฟกัสในชีวิตอะค่ะ โฟกัสในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของตัวเอง คือคุณดูแบบปล่อยวางหลายๆเรื่องได้อะ ตัวคุณณเวลาเนี้ยแสวงหาแต่เรื่องที่ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นมีความสุขขึ้นหรือเจริญก้าวหน้า ตัวคุณณเวลานี้ ไพ่ขึ้นไพ่ใหญ่ทั้ง3ใบเลยอะ ตัวตนของคุณนะตอนนี้ดูแจ่มชัดในสายตาเขามากเลยนะ คุณดูพราวเสน่ห์มาก เนี่ยไพ่ที่มันขึ้นมานะ ถ้าคนที่มาดู คุณยังไม่ได้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวคุณก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะ The Sun ขึ้นมาแสดงว่าคุณเนี่ย กำลังโฟกัสในสิ่งที่มันคือความเจริญก้าวหน้าในชีวิตอะ คุณเริ่มที่จะไม่อะไรกับเรื่องของใครโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองเท่านั้นในเวลานี้คุณดูมีเสน่ห์มากน่าจะมีคนเข้ามาแบบสนใจเข้ามาจีบเข้ามาแบบอยากจะรู้จักคุณมากมายคุณดูเนื้อหอมอะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่า คนคนนี้ถ้าเขาเข้ามาเขาจะเข้ามาด้วยความแบบโอ้รักเอยเสน่หาเอยหรือว่า เขาแค่อยากจะกักคุณ โอ้ไพ่มันขึ้นสี่ดาบ สี่ดาบมันแปลว่า เนี่ย มันเป็นคำว่าการแบบ คุณเคยอยู่ใน part ที่เคยเป็นของตายมาก่อน เขารู้สึกว่าแต่ก่อนน่ะเขาไม่เคยจะต้องแบบ นึกถึงเรื่องของคุณเลย เหมือนคุณเป็นบุคคลที่หันไปเมื่อไหร่ก็เจอ นะคะในอีกมุมนึงก็ดีค่ะแต่อีกมุมนึงก็คือของตายอ่ะในความรู้สึกนะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็รู้สึกว่าณเวลานี้เลยนะ ทำไมของตาย สิ่งนี้คนคนนี้เนี่ย มันถึงได้ดูเฉิดฉายณตอนนี้จังเลย เขามีความรู้สึกแบบนี้นะดูนะคะในใบนี้ก็เป็นสี่ดาบ รู้สึกอยากจะดึงกลับมา แต่เวลานี้คุณดูเฉิดฉายมากไง ตัวเขาก็ได้แต่นึกถึงสิ่งเก่าๆแล้วก็รู้สึกว่า เนี่ยมันเคยเป็นของฉันมาก่อนนี่ ทำไมเดี๋ยวนี้มันถึงได้แบบ หลุดมือไปแล้วมันดูดีขนาดนี้นะเนี่ย เห็นไหม เขานึกถึงคุณ เขารู้สึกว่าเขาเคยเป็นเจ้าของและเขาไม่เคยต้องพยายามอะไรเพราะคุณ ถามว่ารักเหรอ ขอดูหน่อย ว้าว รู้สึกนึกถึง รู้สึกผูกพัน อะไรที่มันเคยทำมาด้วยกัน อะไรที่คุณเคยดีกับเขา โอ้โห คิดถึงไปหมดเลย แต่แล้วไงอ่ะ คือตอนที่คุณทำดีแทบตาย คุณดึงเขาไว้แทบตาย เขาเคยสนใจอะไรบ้างไหมล่ะ ก็ไม่ได้เคยสนใจ สนใจแต่ตัวเองอยากจะเป็นอิสระบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ อยู่กับคุณแล้วอึดอัดสารพัด แล้วยังไงคะ ตอนนี้คุณก็ปล่อยเขาไปไง คุณก็มีชีวิตของเขา คุณก็มีชีวิตของคุณ เขาก็มีชีวิตของเขาไป ดังนั้นน่ะ ณ เวลานี้เขาจะมาเซ็งที่คุณไม่สนใจ ณ เวลานี้เขาจะนึกถึงอยากได้คุณกลับมา เพราะคุณน่ะดึงดูดแต่คนดีๆเข้ามาไง แต่คุณไม่ได้สนใจและให้ค่าเขาเหมือนเดิม แล้วถามหน่อยว่าเขายังรักคุณอยู่บ้างไหม เขาแค่รู้สึกว่าตัวเองอะถูกด้อยค่า ตัวเขาณเวลาเนี้ยไม่อยู่ในสายตาของคุณเลยอะ หรือคุณอาจจะมองเขาด้วยหางตาก็ได้ เพราะว่าคุณไม่ได้แบบจะไปให้ความสำคัญกับเขาเบอร์นั้นแล้วอะ ดังนั้นเขาเลยรู้สึกว่าเขาด้อยค่า เขาเลยอยากได้คุณกลับมา ดังนั้นน่ะ ถ้าถามนะคะ จากไพ่เลย ว่าเขาอะรักคุณจริงๆไหม หรือเขาเพียงแค่อยากจะกักคุณ คำตอบจากหน้าไพ่เลยนะ เขาอยากจะกักคุณ เพราะว่าถ้าคนมันรักจริงๆอะ ในวันที่คุณพยายามก็ต้องเห็นคุณค่าบ้าง แต่เนี่ยในวันที่คุณพยายามไม่เคยเห็นคุณค่าเลย จะเอาแต่ตัวเอง แต่ณเวลาเนี้ยของที่เขาเคยทิ้งไป มันกลับสร้างมูลค่าด้วยตัวของมันเองได้ มันกลับมีคุณค่าในสายตาของคนอื่น ในวันที่คุณกลับมารักตัวเอง คุณกลับเป็นคนที่ดูดีมากๆ และไม่ชะแลตามองเขาเลย หรืออาจจะมองกะแต่ไม่ได้แบบให้ความสำคัญมากมายอ่ะ มันเลยทำให้เขาอ่ะรู้สึกเสียดาย ก็ปล่อยให้เขาเสียดายจนกระอักไปเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าโอกาสอ่ะ มันมีให้สำหรับคนที่เห็นโอกาส คุณให้โอกาสเขามาเยอะแล้ว ณ วันนี้เวลานี้คุณก็แค่อยากจะให้โอกาสตัวเอง ได้เริ่มต้น ได้มีสิ่งดีๆในชีวิตเข้ามา เขาจะมาเพียงแค่แบบนึกถึงคุณ อยากจะได้คุณกลับมา แล้วสุดท้ายทำเหมือนคุณเป็นขยะเหมือนเดิมที่จะทิ้งเมื่อไหร่ก็ทิ้งไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ณ เวลาเนี้ยคุณน่ะมีสิทธิ์เลือกแล้ว คุณก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ถ้าเขาจะกลับมา คุณก็ไม่ใช่เพียงแค่แบบวิ่งกลับไป แต่คุณเองก็ต้องรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าแค่ไหน ถ้าจะกลับไปก็ต้องรู้จักวางตัวนิดนึง มีจุดยืนของตัวเอง ไม่ใช่อะไรก็ได้ คนที่อะไรก็ได้อะ เขาก็ทำกับคุณเหมือนของตายเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ดังนั้นลองทบทวนในสิ่งที่ไพ่บอกแล้วกันนะ